กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดี FC ที่เคารพรักเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสกัน มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาซ่อยพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่ในเมืองเนาะ ก็มาเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเฮาเทไว้เมื่อวานนี่หั้นแหละ แกะแบบแกะหยังแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ ตอนนี้พ่อน้องเดือนเพิ่นก็แกะแบบแกะหยังแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กับอันพ่อน้องลำหั้นแหละ มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ก็สิประมาณแบบซี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย เฮากะไปในเมืองก็บ่แม่นไปหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไปอันตั้งเน็ตโทรศัพท์เนาะ เพิ่นให้เพิ่นตั้งให้เป็นเสียเป็นค่ารายเดือนพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันก็จั่งสะดวกสบายเนาะ ตอนนี้ก็แกะแบบแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าผลงานก็แล้วเรียบร้อยเนาะ สำหรับอันเทเสาเทหยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้เทตัวนี้บาดนี้พี่น้อง นี่ ตัวนี้แล้วก็ทางข้างเนาะ ได้เทตัวนี้แล้วทางด้านข้างนี่แหละพี่น้อง นี่ เทตัวนี้ต่อมานี่เนาะ ก็สิประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเฮาก็พักเที่ยงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแหละเพิ่นเทเพิ่นหยังพุ้นแหละ เฮาจั่งสิได้มาเทซ่อยเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเพิ่นแกะแบบแกะหยังเฮาก็มาบ่ทันเนาะ มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นแกะแล้วก่อนเนาะ แกะแล้วแล้วก็ไปสุบใส่ตัวน้ำเมี้ยน สำหรับอันแบบสำหรับหยังเฮานี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่เนาะ ก็สิเฮ็ดแบบซี้เนาะ ทางในมันก็สิเป็นกระโบกแบบซี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ฝังเหล็กใส่แบบซี้ อันนี้คือเหล็กหนวดพี่น้อง สำหรับไว้ก่อไว้หยังเนาะ ให้มันยึดกับฝากับหยังพี่น้องเอ้ย ให้มันยึดกับฝากับหยัง ให้มัน เวลาเฮาก่อแล้วก็เอาปูนติดเต็งเลยเนาะ มันก็ติดกับฝากับหยังแล้วมันก็สิแข็งสิแก่นกว่า แล้วก็สิบ่ผุบ่พังพี่น้องเอ้ย มันสิบ่แหยะบ่หยังเนาะ เพราะว่ามันจับกันดี มันเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มัดเหล็กมัดหยังแล้วเรียบร้อย ทางนี้ก็ เข้าแบบเข้าหยังแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ นี่ สำหรับอันผลงานนะกะ ตัวนั้นก็เทแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสาพี่น้อง ห้าเสาแล้วก็ทางกลางสองก็เป็นเจ็ดเนาะ เป็นเจ็ดเสา แต่ว่าทางกลางนี่ยังบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ทางกลางนี่ยังบ่ทันได้แล้ว เพราะว่าสิได้เททีหลังพู้นแหละ นี่ สิได้เททีหลังเนาะ สำหรับอันตัวนี้คือว่าเทขึ้นส่ำนี้ ความหมายเป็นหยังคือเทขึ้นส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เทขึ้นส่ำนี้ย้อนว่าก่อขึ้นไปสุดเสาเนาะบาดนี้ แล้วก็เทคานรอบพี่น้องเอ้ย เทคานรอบบ้านเนาะ เทคานรอบบ้านแล้วก็จั่งสิใส่เทเสาดั้ง เทเสาดั้งแล้วก็จั่งสิใส่โครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปทีละขั้นตอนเนาะ ตอนนี้ก็ต่อเสาก่อน เพราะว่าเพิ่นสิก่อขึ้นอีกประมาณสองสามก้อนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิก่อขึ้นประมาณสองสามก้อน จั่งสิได้เทคานรอบ เทคานรอบบ้าน แล้วก็ความหมายเทคานรอบบ้านนี่ก็คือ เวลาเฮาก่อสุดเนาะ เฮาก็เทคานทับพี่น้อง เทคานทับอันผาเพื่อว่าให้มันแน่น มันแก่นเนาะ ให้มันแข็ง มันยึดติดไว้พี่น้องเอ้ย บ่ให้แยะ บ่ให้แตก บ่ให้ผุพังง่ายๆ เนาะ ถ้ามีคานทับผาทับหยังนี่ก็เทคานรอบนี่คือว่าแข็งแกร่งแหละพี่น้องเอ้ย ก็เทคานรอบแล้วก็จั่งสิได้เทเสาดั้งต่อ เทเสาดั้งแล้วก็จั่งสิได้ใส่โครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแล้วไปหลายเติบ ส่วนดินส่วนหยังนี่ก็ยังคือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่ทันเต็ม ยังบ่ทันได้อันเอาใส่เต็มเนาะ แต่ก็เฮ็ดทางนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตัวที่เฮ็ดได้เนาะ ทางนี้คือว่าแล้วเรียบร้อยสำเร็จแล้วเนาะ เฮ็ดฮ้านเฮ็ดหยังเมี้ยนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเฮ็ดฮ้านต่อมานี่ แล้วก็สิได้เทตัวนี้นำ นี่ อันนี้ก็คือปอกคือหยังที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง พ่อน้องลำเพิ่นขุดไว้เนาะ ขุดปอกขุดหยังไปเบิ่งรอบๆ ทางนอกพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ทางนั้นก็กินข้าวกินน้ำเลย มาเบิ่งรอบๆทางนอก เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนเพิ่นไปเอาไม้มามื้อเช้านี่เนาะ เฮาเห็นกับเพิ่นมื้อเช้านี่แหละ ตอนเฮาเข้าไปในเมืองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไม้ตัวนี้เพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดอันห้างเฮ็ดหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือรอบทางนอกเนาะ รอบนอกบ้าน ทางข้างอันทิศใต้พี่น้องเอ้ย และตัวนี้คือทิศตะเวนตกเนาะ ยังเหลืออยู่เจ็ดเสาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเทแต่ห้าเนาะ บัดนี้สิเทนำหลังตัวน่ะพี่น้องเอ้ย ว่าสิเทคานรอบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เทคานรอบเทคานไปพู้นแหละ จั่งสิเททีหลังตัวน่ะ แต่ว่าตอนนี้กะเฮาก็ต้องได้เฮ็ดเทคานรอบๆนี่ซะก่อน เพื่อสิก่อขึ้น แล้วก็จั่งสิได้เทคานรอบเทคานไป คือเฮือนเฮาแหละพี่น้อง แล้วก็จั่งได้ใส่เสาดั้ง เทเสาดั้ง แล้วก็ได้มุงเนาะ ใส่โครงหลังคาพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เฮาก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จนแล้วจนเสร็จพู้นแหละพี่น้องเอ้ย หากบ่ฮู้ว่าเหิงปานใดดอกเนาะ จั่งใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตามงบประมาณ ตามได้ตามมีเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง และก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะ ที่คอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเนาะ และก็เอื้อยอุ้ย ก็ขอให้เพิ่นหมานๆเฮงๆรวยๆกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเด้อ ให้มันหมานร่ำรวยร่ำรวยเนาะ บ่าวต่ายก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณพี่น้องเอ้ย นอกจากคำขอบบุญขอบคุณเนาะ และก็ระลึกถึงบุญถึงคุณเพิ่นที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือบ่าวต่ายมาตลอดเนาะ ก็ขอให้มันหมานเฮงๆรวยๆกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ คิดอันใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ และก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เคารพรักเบิดสู่ผู้สู่คน ที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายมาตลอด ก็ขอให้มันหมานเฮงๆรวยๆกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทอง ให้มันหมานเฮงๆ รวยๆ กันเมิดสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อายุมั่นขวัญยืนกันเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งทางด้านหลังพี่น้องเอ้ย อันนี้คือทางข้างที่ว่าเฮาเทไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง และทางนี้ก็สิเป็นด้านหลังเนาะ ด้านหลังนี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ต่อเหล็กต่อหยังแล้วแล้วเนาะ ห้างก็เฮ็ดอันแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับแป้นสำหรับหยังนี่ก็นี่แหละพี่น้อง แป้นที่เฮาไปเลื่อยไปหยังมาตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย กับพ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนแหละ เฮาไปเลื่อยไปหยังมาเฮ็ดตอนก่อนๆ แหละเนาะ นี่ ส่วนไม้ส่วนหยังก็ไม้ตัวเฮาไปเลื่อยมาแหละ เพิ่นเอามาเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังนี่กะจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮา บ่ได้ค่อยได้จ้างได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย ไผเฮ็ดกะมาเฮ็ดซ่อยกันเนาะ บ่ว่าพี่น้องเอ้ย ถ้าพอได้พอมีกะแบ่งกันใช้แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย คือบ่าวต่ายกะ คันบ่าวต่ายมีกะ อันเพิ่นขาดเหลือบ่าวต่ายกะให้เพิ่นซ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือคันบ่าวต่ายบ่มีแล้วหาเพิ่นมีเพิ่นกะซ่อยกันได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะให้นั่นให้นี่เนาะ อันเป็นของอยู่ของกินคือกันพี่น้องเอ้ย มีหยังกะแบ่งปันกันกินกันใช้เนาะ คันว่าเป็นเครื่องใช้ของสอยก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าแล้วไปสำเร็จไปแล้วเนาะ ด้านหนึ่งยังเหลืออีกด้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย สำหรับไม้สำหรับหยังก็เอามากองเมี้ยนแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอดีมันแห้งมันเหี่ยวมันตายเลยจั่งเอามากบมาหยังแล้วก็พอดีเอาขึ้นมาใส่เลยเนาะพี่น้อง ก็พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย เผื่อไม้เฮาตายไม้เฮาอันแห้งเนาะ ก็ถือว่าผลงานก็คืบหน้าไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบ้านพ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนนี่ก็คืบหน้าไปได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย เฮาก็หาก็เริ่มลงมือกันเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานเมื่อซืนนี่พี่น้อง ทางนั้นก็พากันกินข้าวกินน้ำเนาะ ทีมงานเฮาก็ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง กินข้าวกับหยังเนาะ อ้าโธ่ น้องเดือน น้องโหน่ง ได้หยังกินเที่ยงเนาะ ถือกลิ่นหอมกุ้มกุ๊บ กลิ่นหอมกุ้มกุ๊บเลย ส้มตำ
ส้มไข่ปลา
โอ้ ส้มตำ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เด้อ
ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ อาหารเที่ยงกับของบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาได้จากธรรมชาติบ้านเฮาบ้านนาเฮานี่แหละ กับกินกันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาละเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าวต่ายก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เคารพรักเบิดสู่ผู้สู่คน ที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายแล้วก็อุ้ยมาตลอดเนาะ ขอให้หมานๆ เฮงๆ รวยๆ กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ภาพบรรยากาศยามเที่ยงๆ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย